เราไม่ได้พึ่งพระเจ้าเลย เราพึ่งแต่กำลังแล้วก็ความสามารถสติปัญญาของตัวเราเอง ผลลัพธ์ที่ได้รายได้ที่ได้กลับมา มันไม่โอเคเลยอธิษฐานสารภาพบาปพระเจ้า สวัสดีครับ ผมแดนนี่นะครับผมวันนี้จะมาเป็นคำพยานนะครับ หัวข้อพระเจ้า support รายได้ในการทำยอดโบนัสแค่วันเดียวนะครับ เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นต้องสารภาพกับพระเจ้าที่จะต้องกลับใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราทำงานโดยที่เราไม่ได้พึ่งพระเจ้าเลย เราพึ่งแต่กำลังแล้วก็ความสามารถสติปัญญาของตัวเราเอง โดยคิดว่าการทำงานตรงนี้เราถนัดเราเคยชินเราเคยผ่านเราเคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็คือว่าเราทำงานหนักเรา อยู่เลยเวลางาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้รายได้ที่ได้กลับมา มันไม่โอเคเลย มันแทบจะเรียกว่าไม่ว้าวไม่ถึงยอดที่เราตั้งเอาไว้กับเวลาที่เราเสียไป จนในที่สุดก็ถามกับพระเจ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าลูกทำอะไรผิดลูกพลาดอะไรไปลูกไปหลงอยู่ตรงจุดไหน พระเจ้าก็ได้ให้ภาพมันเด้งขึ้นมาในใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็คือว่าเราไม่ได้เข้าหาพระเจ้าเลย เรามั่นใจในศักยภาพในฝีมือในความสามารถของเราโดยที่เราไม่ต้องมีพระเจ้าเข้ามาช่วยในชีวิตของเรา สุดท้ายแล้วเราใช้กำลังเต็ม 100% แต่ผลลัพธ์กลับมามันไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราคาดหวังไว้ แล้วเราก็ต้องกลับใจ ผมก็ต้องกลับใจแล้วก็อธิษฐานสารภาพบาปของเจ้า แล้ววันรุ่งขึ้นนะครับ พระเจ้าก็ได้ทำการอัศจรรย์ก็คือว่าออกไปขายของเนี่ยยอดขายทะลุเป้าที่ตั้งเอาไว้นะครับ ก็ได้โบนัสวันนั้นวันเดียวเลยนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้ามาก ตั้งยอดไว้อยู่ประมาณ 4,500 แต่ทุกวันที่ขายของอยู่ก็ประมาณ 2,000 3,000 ไม่ถึง 3,500 แต่หลังจากที่เราอธิษฐานสารภาพกลับใจกับพระเจ้าเราขอพระเจ้าเข้ามาช่วย ยอดที่เราทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ เรียกว่าเกินยอดด้วยซ้ำก็ขอบคุณพระเจ้านะครับผมก็เรื่องของคำสอนของอาจารย์คมเอกนะฮะที่บอกว่าทำน้อยได้เยอะตรงนี้ก็เป็นจริงครับผมจากที่เราพึ่งพาพระเจ้า ถ้าเราไม่พึ่งพาพระเจ้าเลย เราทำเยอะแล้วว่าเราก็ได้น้อยนะครับ มีพระเจ้าเราก็แค่นี้ไม่มีพระเจ้าเราก็แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เรื่องของ พี่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่เขามาโปรโมทร้านให้ที่ทำให้ได้ยอดวันนั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทุกคนเราเจอร้านกับข้าวพร้อมข้าว 20 บาทมันมีจริง มีฝากระจกครอบทุกอย่างอาหารมีประมาณ 7-8 เมนูนะ แล้วก็ที่สำคัญมัน 20 จริงนะทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าอยากมีชีวิตใหม่อยากมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พระคัมภีร์บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะฆ่าลักและทำลายเสียก็คือมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วแต่เราก็คือพระเยซูได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้ครบอย่างบริบูรณ์ผมอยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตและได้รับชีวิตใหม่อธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของลูกด้วย ลูกจะเดินตามพระองค์ ลูกเชื่อในพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมนว้าวสรรเสริญพระเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้านำทางท่านอวยพรท่านสอนท่านนะครับและปกป้องท่านจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนะครับขอบคุณนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ